สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะพามาดู หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน พิมพ์นิยม เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหลังใบพุทรา นะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ดูว่าเป็นพระแท้ก็ดูกันเลยนะครับ ส่องกล้องดูเลย นะครับ นี่ครับ ครับเราดู นะครับ ดูตรง มุมขอบนะครับ มุมขอบนี้นะครับ ขอบเหรียญนะครับ จะมีเส้นรัศมีนะครับ ยิบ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 นะครับ ล้อมรอบเลย นะครับ รอบวงเลย เป็นเส้นรัศมีนะครับ เส้นยิบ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  รอบล้อมรอบองค์พระนะครับล้อมรอบขอบเหรียญ นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์นิยม หลัง ใบพุทรานะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ไปดูด้านหลังสักหน่อยครับ ดูด้านหลังครับดูด้านหลังดูด้านหลัง ชัดเจนนะครับคมชัดคมชัดลึกนะครับ นี่ครับ เขียนไว้ว่ารุ่น แทนคุณก็คือรุ่นแทนคุณนะครับพ.ศ. นะครับพ.ศ. 2555ก็คือเป็นปีพ.ศ. ที่จัดสร้างนะครับ เป็นพ.ศ. ที่จัดสร้างนะครับพ.ศ. 2555นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จัดสร้างโดย ผู้จัดสร้างก็คือ เทศบาลตำบลบางคลานนะครับเป็นผู้จัดสร้าง และทำพิธีพุทธาภิเษกที่ วัดบางคลานโดยตรง นะครับ ทำพิธีพุทธาภิเษก ตรงกับวันเสาร์ที่5เดือน5ปี55นะครับ ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ เราก็มาดู ว่าเป็น พระแท้ ตอนนี้ดูตำหนิของพระแท้นะครับ ดูเลยครับดูตำหนิของพระแท้ นี่ครับ ดูตรงนี้ครับ นี่ครับ มีขีดอยู่ใน เห็นไหมครับเห็นขีดไหมครับนี่ครับ เป็นขีดอยู่ในวง นี่ครับ เป็นขีดอยู่ในวง เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ ภาษาเซียนพระเขาเรียกว่า ยันนะครับ เป็นยันนะครับมียันมีขอมนะครับมียันมีตัวขอมนะครับ มีขีดอยู่ในยันนะครับ เห็นนะครับ ต่อไปก็มาดู จุดสำคัญที่สุดนะครับดูโค้ดนะครับ นี่ครับโค้ดนะครับต่อโค้ดนะนี่ครับ โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ โค้ดนะครับต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ดูให้ชัดครับดูให้ชัดๆ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าเห็นโค้ดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ แสงสะท้อนเว้ย มีแสงสะท้อนมีแสงสะท้อน มีแสงสะท้อนนะ โค้ดเห็นโค้ดไหม เห็นโค้ดหรือเปล่าเห็นโค้ดหรือเปล่านะ อยู่บนพศ นะครับอยู่บนพศเห็นไหมครับเห็นโค้ดไหม แล้วก็มีขีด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 อยู่ ตรงฐานโค้ดเห็นไหมครับ เห็นนะครับ เห็นนะครับมีขีดมีขีดมีขีดอยู่ตรงฐานโค้ดนะครับเห็นนะครับนะครับ เป็นขีดเป็นขีดเป็นขีดนะครับ โอ้ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ กล้องไม่ค่อยจะนิ่งนะครับ ต้องดูให้ดีๆแล้วจะเห็น ขีดเป็นขีดเป็นขีดเป็นขีดอยู่ฐานโค้ดนะครับ เห็นนะครับขีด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 อยู่ฐานโค้ดนะ เห็นนะครับเป็นขีดเป็นขีดอยู่ฐานโค้ดนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดี